จากคดีก๊กอานนะครับ ก็ทางท่านผู้การศิริวัฒน์นะครับ ได้ให้ทีมงานไป ขออนุมัติศาลออกหมายค้นจำนวน เจ็ด แห่ง ทั้งในจังหวัดกรุงเทพ ปริมณฑลและ สระแก้ว ครับ
ทั้งเจ็ดจุดที่เราเข้าไปตรวจค้นเราเจออะไร
ตอนนี้ก็ยังทำการตรวจค้นยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ตั้งแต่เช้า ก็มีบางจุดยังตรวจค้นอยู่
เป้าหมายในการเข้าค้นเราต้องการอะไรบ้างครับอย่างพยานหลักฐานหรือว่าต้องการบุคคล
เป้าหมายในการตรวจค้นนะครับ เราก็ ในเรื่องของบุคคลตามหมายจับเนี่ย มันเป็นแพทเทิร์นอยู่แล้วนะครับ ว่าเมื่อเรามีบุคคลตามหมายจับ เราก็ต้องค้นหาบุคคลตามหมายจับ และสิ่งที่สำคัญกว่าเราต้องการพยานหลักฐานเพิ่มเติมในคดีนะครับ อย่างในการค้นรอบแรกที่เราออกหมายจับคุณก๊กอานไปนะครับ จากการตรวจค้นเนี่ยก็นำมาสู่การที่เรา สั่ง ยึดอายัดหรือตรวจสอบทรัพย์สินนะครับที่เราเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ ก็ทำการอายัดไว้ ตามที่ท่านพลเอกทัชชัยได้แถลงให้ทราบว่าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน
ความสัมพันธ์ของตัวจุลีกับหมายจับที่มีการออกมาวันนี้เพิ่มอะครับความสัมพันธ์ของเขานี่เขาเป็นอะไรครับเครือญาติหรือว่ายังไง
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าหมายจับที่ขอออกเพิ่มไป นะครับ เมื่อวานเนี่ยทางทีมท่าน พลตำรวจตรีวิวัฒน์นะครับ พลตำรวจตรีธินกร แล้วก็ท่านพลตำรวจตรีสรายุทธได้นำทีมไปร้องขอต่อศาลออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับจำนวนหกราย ก็เป็นบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
หกรายนี้เป็นเป็นเครือญาติของก๊กอานใช่ไหมครับ
ขออนุญาตว่าในเรื่องรายละเอียดตอนนี้เราได้รายงานให้ผู้บัญชานะครับทราบ โดยทางท่าน พลเอกทัชชัยเนี่ยท่านจะได้มีการประสานกับ ทีมวอร์รูมนะครับที่ท่านได้จัดตั้งขึ้นตามที่ได้แถลงข่าวให้ทราบไปเมื่อคราวก่อนนะครับ ขอให้ทีมวอร์รูมได้มีการทำงานให้สะเด็ดน้ำก่อนตรงนี้นะครับ
ในส่วนของตัวที่ที่เราเข้าไปตรวจค้นวันนี้ครับเราได้เราได้เจอตัวบุคคลไหนที่ดูแลบ้านของลูกชายหรือว่าคนสนิท
บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราเจอบุคคลที่เป็น ลูกน้องนะครับ ของบุคคลตามหมายจับนะแล้วก็ได้นำเราตรวจค้น หลายจุดนะครับ ก็ได้รายละเอียดได้ข้อมูลพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์กับการสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
หมายจับตอนนี้รวมตัวของก๊กอานเนี่ยครับมีกี่หมายจับ
เจ็ดหมายจับครับ
เป็นหนึ่ง
ทั้งหมดยังหลบหนีอยู่ครับ
กลุ่มผู้ต้องหาที่ออกหมายจับยังอยู่ในไทยหรือว่า
แน่ชัดแล้ว
เชื่อว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยครับ
แน่ชัดแล้วยังคะว่าสามคนนี้มีการซื้อบัตรประชาชน
ก็ในส่วนนี้ผมได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับ ไปประสานกับทาง กระทรวงมหาดไทยนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับ
ยังไม่ได้ข้อสรุป
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในการออกหมายจับเนี่ยข้อมูลที่เราได้จากการสืบสวนสอบสวนเราเนี่ย นะครับเราก็มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ให้ศาลท่านเห็นนะครับถึงความเชื่อมโยงในคดีนี้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ตึก ยี่สิบห้า ชั้น ตึก สิบแปด ชั้น ตึกไฮโซ และก็กลุ่มคลาวคาสิโนทั้งหมดนะครับ
เส้นเงินจะหยุดไหมคะสาม
เอ่อผมเรียนว่ามีพยานหลักฐานเชื่อมโยงนะครับสามารถยืนยันได้ว่า ทั้งเจ็ดรายที่เราขอหมายจับนะครับ เราขอหมายจับในข้อหามีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติครับ
ทั้งเอ่อผู้ที่ดูแลบ้านที่เราเจอวันนี้ครับสามรายเขาให้ข้อมูลเขาบอกไหมครับว่าเขาถูกติดต่อมาดูแลบ้านหรือว่าเขาทำอะไร
ในส่วนนี้เราสอบปากคำเป็นพยานไว้ทั้งหมดนะครับขออนุญาตในรายละเอียดเก็บไว้ในสำนวนนะครับ
ในในบางบ้านที่เราเข้าไปตรวจสอบมีเปิดเป็นบริษัทในหาคนงานไปดูแลที่ปอยเปตที่พอเรามีข้อมูล
เราตรวจสอบในวันนี้ที่เราตรวจค้นมีทั้งที่เป็นที่พักอาศัยและก็ที่จดไว้ว่าเป็นบริษัทนะครับ
เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไร
ก็ทำธุรกิจนะฮะหลายอย่างนะครับก็ขออนุญาตอยู่ระหว่าง
เกี่ยวข้องกับแก๊งบ้านบริษัทเกี่ยวข้องกับแก๊งบ้าน
การสอบสวนตรวจสอบ ตอนนี้ขอตรวจสอบก่อนนะครับว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ การทำธุรกรรมใน แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับคือที่ฝั่งปอยเปตตึก ยี่สิบห้า ชั้นและเครือข่ายของคาวคาสิโนหรือไม่นะครับ
พบรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีม้าด้วยไหมคะ
ก็มีข้อมูลอยู่ครับ
จะมีออกหมายจับเพิ่มไหมคะ
ก็อยู่ที่พยานหลักฐานที่เราจะสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมต่อไปได้นะครับ
ทรัพย์สินวันนี้ที่เจอแล้วประเมินเป็นเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจค้นยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จสิ้นอย่างไรจะให้ท่านผู้การอ้อได้ รายงานขึ้นมาอีกทีนะครับว่า
หนีหมดเลย คดีมาจากที่ไหนยังไงเราจะยึดมาเร็วขึ้นหมายคืนสั่งอะไรกับคุณ
ก็ในส่วนนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า ในพรบการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยนะครับ ให้อำนาจเจ้าพนักงานตามกฎหมายพนักงานอัยการนะครับในการตรวจยึดอายัดทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติอยู่แล้วนะครับอันนั้นคือปลายทางนะครับในส่วนของการ ติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่เราดำเนินการอยู่
ซึ่งในส่วนนี้เราได้ประสานอินเตอร์โพลอย่างครับในการออก
ในส่วนนี้นะครับท่านพลเอกธัชชัยท่านได้ดำเนินการในวอลลุ่มตามที่ได้แจ้งให้ทราบนะครับก็เดี๋ยวคงจะรายงานความคืบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ
จับก็จับยึดก็ยึดแยกส่วน
อะไรนะครับ
จับก็จับยึดก็ยึดแยกส่วน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเรา
สำนวนก็เดินไปนะครับ
เราเรามีแนวทางในการขยายผลไปถึงผู้ที่ไปมีส่วนสนับสนุนในการกระทำความผิดซึ่งใน คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยบ้างแล้ว
ใช่ครับ คือในคดีนี้เนี่ย ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราดำเนินคดีกับเจ้าของตึกนะครับ ที่อำนวยความสะดวกสนับสนุนส่งเสริมให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไปทำงานอยู่ในตึกของท่านนะครับ เราถือว่าท่านกระทำความผิดตามกฎหมายพรบการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ครั้งนี้เราอยากจะทำให้เป็นโมเดลว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการดำเนินการ นะครับทางคดีหมด ถ้าพิสูจน์ได้ว่าท่านมีส่วนในการสนับสนุนส่งเสริมหรืออำนวยความสะดวกให้กับ กลุ่มแก๊งองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งท่านทราบอยู่แล้วนะครับ ปรากฏข่าวเปิดเนี่ยทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ตึกไหนบ้างนะครับ แล้วท่านยัง ปล่อยปละละเลยนะครับ ไม่ทำการระงับยับยั้งหรือไม่ทำการใดที่ สุจริตชน ผมว่า คนทั้งโลกอ่ะควรจะต้องทำกับแก๊งนี้นะครับ
ทรัพย์สินในประเทศไทยของเราเองมีการโยกย้ายถ่ายเทออกไปต่างประเทศบ้าง
ก็เดี๋ยวอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับ
เรื่องของบัตรประชาชนที่พบว่ามีรูปของตัว ก๊กอานอยู่ในมีบัตรประชาชนคนไทยเรื่องนี้การตรวจสอบกับทางมหาดไทยเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ผมเรียนนะฮะให้ท่านพลตำรวจตรีธินกรเป็นหัวหน้าชุดในการไปประสานงานอยู่นะครับ
ซึ่งถ้าเรื่องนี้พบว่ามีเจ้าหน้าที่การปกครองมีส่วนก็ก็ต้องดำเนินคดีด้วยไหมครับ
ก็ตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดอะไรตรงนั้นนะฮะก็เดี๋ยวให้ไปประสานงานก่อนนะครับว่าเรื่องเป็นยังไงนะครับ
เมื่อมาค้นนั่นหมายความว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ราชการราชการไทยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้ผมคงยังตอบไม่ได้ถ้าประเด็นนั้นนะครับ เพราะอยู่ในระหว่างการที่เราไปประสานขอข้อมูลนะครับ
เออเรามีการตรวจสอบพบบัญชีถึงบัญชีของประเทศไทยด้วยไหมครับบัญชีของธนาคารที่พบผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคน
ในบัญชีที่เราอายัดเนี่ยเป็นบัญชีธนาคารไทยทั้งนั้นนะฮะ
มีเงินอยู่ในบัญชีเอ่อ
ก็รวมแล้วเนี่ยทั้งทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ แล้วก็เงินสดธนาคารเนี่ย รวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน ในรอบแรกนะครับ
เป็นชื่อของจุลีเหมือนเดิม
เอาหลายจุดครับ
ยังเป็นชื่อเขาเหมือนเดิม
มีทั้งของเขาแล้วก็ไม่ใช่ของเขา
อันนี้ถ้ายึดได้จริงๆจะทางที่ได้มากที่สุด ที่ที่จะคืน
ก็นั่นคือความพยายาม นะครับ ในการทำคดีนี้เราก็ต้องการที่จะ ดำเนินการกับผู้สนับสนุนช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับมาตรการทางทรัพย์สิน เพื่อที่ ถ้าเป็นไปได้นะครับ จะนำมาสู่การเฉลี่ยทรัพย์คืนให้กับพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ที่นั่นนะครับ ตามที่ปรากฏพยานหลักฐานยืนยันไปถึง
ขอขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ ครับ จากที่ทางท่านผู้จัดการพูดนะครับว่า คดีเนี้ยมันเป็นคดีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ นิยามขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติก็คือ มีบุคคลนะครับ เป็นกระบวนการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เหลือเนี่ยนะครับวันนี้เราออกหมายจับ สองครั้งแล้วนะครับในคดีนี้เนี่ย ระหว่างนี้ก็จะเป็นการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับหากพบว่ามีใคร ร่วมอยู่ในองค์กรคือมีหน้าที่แต่ละหน้าที่กันทำไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรดูแลเรื่องเงินดูแลเรื่องสื่อสังคมออนไลน์ดูเรื่องการหลอกลวงการฟอกเงิน กระบวนการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็จะต้องถูกดำเนินการนะครับในประเทศไทยเรามีกฎหมายอยู่นะครับมีการร้องขอศาลออกหมายจับท่านในต่างประเทศนะครับอย่างที่ท่านพลเอกทัชชัยปิตานิบุตรเจรตำรวจแห่งชาติได้พูดไว้นะครับตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการประสานงานกับหน่วยงานหลักๆในการบังคับใช้กฎหมายของต่างประเทศเราใช้โลกล้อมอาชญากรรมประเภทนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะเป็นคนต่างชาติไม่ว่าท่านอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับหากทำผิดหรือมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะต้องถูกขยายผล ในการดำเนินการถ้าในประเทศไทยก็ออกหมายจับถ้าต่างประเทศก็มีโปรโตคอลหรือขั้นตอนทางกฎหมายระหว่างประเทศครับเราจะทำให้เห็นว่าเคสเนี้ยนะครับให้ทำให้เป็นตัวอย่างเลยว่าไม่ว่าจะท่านอยู่ที่ไหนนะครับและท่านทำผิดนะครับเสียหายระดับโลกนะครับทำผู้เสียหายเนี่ยมีอยู่ทั่วโลกหลายๆประเทศนะครับเราจะทำให้เห็นว่าเครือข่ายเนี่ยจะต้องอยู่ไม่ได้นะครับถ้าอยู่ต่างประเทศท่านก็ต้องมีมาตรการต่างประเทศอาจจะต้องยึดทรัพย์ท่านหรือจับกุมตัวท่านส่งมาที่ประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ทางท่านผู้บัญชาการไซเบอร์อยากให้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกขององค์กรอาชญากรรมครับ
ครับ
แรกเริ่มปฏิบัติการครั้งนี้เหมือนกับทำให้เขาไม่รู้ตัว เพราะว่าถ้าเขารู้ตัวเงินมันจะหายไป
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ก็ถือว่า ก็ต้องขอบคุณทีมงานของตำรวจไซเบอร์ทุกคนนะครับ ทั้งฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับ กองบังคับการหลักนะครับ ที่ร่วมในการในคดีนี้ก็มีตั้งแต่ ทางตทนะครับ ท่านผู้การศิลา ทาง ไซเบอร์หนึ่งนะครับ ท่านผู้การอ้อนะครับ ไซเบอร์สอง ท่านผู้การเทพ ผู้การสรายุทธ ไซเบอร์สี่ ท่านผู้การ กิตตัดทีมงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการที่ผมมอบหมายให้ไปกำกับดูแล ท่านรองวิวัฒน์ คำชำนาญนะครับ และท่านรองธินกรรังมาศนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ และทีมงานที่อยู่เบื้องหลังในการ ดำเนินคดีนี้จนอย่างน้อยขั้นต้นถือว่าประสบความสำเร็จในการที่ออกหมายจับ ก๊กอานกับทีมงานได้ครับ
ค่ะ ครบ
ครับ
ครบถ้วนค่ะ
ขอบคุณนะครับมีอะไรไหมครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ